ใครอยากกินอาหารแซ่บๆ บอกเลยต้องร้านนี้ ราคาไม่แรงแต่ปริมาณเยอะมาก วันนี้เราพามากินร้านส้มตำเวียงจันทน์ ซอยวัดลาดปลาดุก นนทบุรี ร้านอยู่ในตลาดหยิบสิบหาไม่ยากเลยค่ะ ร้านอยู่ตรงหัวมุมตลาดใกล้กับฝั่งทางเข้าที่จอดรถกว้าง เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเขามีเมนูแซ่บๆอะไรบ้าง เมนูของเขามีเยอะมาก ทั้งส้มตำ ยำ ลาบ จิ้มจุ่ม มีครบเลยค่ะ อยากกินแบบไหนก็เลือกได้เลย ราคาไม่แรงด้วยนะ กับข้าวที่สั่งได้มาแล้ว บอกเลยว่าเขาให้จานใหญ่คุ้มมากในราคานี้ จานแรกเป็นเหลาแซลมอนจานละ 150 ได้แซลมอนโคตรเยอะ จานต่อมาเป็นคอหมูย่างจานละ 70 ได้มาแบบจุกๆเลยไก่ติดสะโพกย่างน่องละ
น่อง
45 ดูน่ากินมากเล้งแค่ชามละ
ต้ม
60 ดูปริมาณที่ได้คือคุ้มเลยค่ะพลาดไม่ได้ตำเส้นเล็กจานละ
ค่ะ
70 จานใหญ่แบบนี้เลย จากที่กินรสชาตินัวเปรี้ยวหวานกำลังดีกลิ่นปลาร้าไม่แรงน่าจะถูกใจหลายคนส่วนเหลาแซลมอนเขาไม่ได้ให้เป็นเศษๆมานะ
ส่วน
แล่มาเป็นชิ้นสวยๆเลย ส่วนรสชาติจะคล้ายๆตำเส้นเล็กนี่คอหมูย่างเนื้อนุ่มยิ่งจิ้มกับแจ่วซอสมะขามบอกเลยว่าเด็ด
นี้
ส่วนไก่ย่างรสชาติดีเนื้อนุ่มหนังย่างมากรอบๆลูกสาวเราชอบมากเลยค่ะต้มเล้งรสชาติเขาไม่ได้ทำจัดจ้านมากรสกลางๆ
ต้ม
คนที่ไม่ค่อยกินเผ็ดก็กินได้ค่ะ ร้านเปิดทุกวัน 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน ใครอยากมาลองแนะนำให้พกครีมทากันยุงมาด้วยนะ ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดร้านเด็ดๆร้านต่อไป